สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ คนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์ติดตามด้วยครับ เรื่ององค์แรกนะครับเป็นเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นจอบนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานกันนะครับ เป็นจอบใหญ่นะครับ ออกเหลืองๆครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ หลังเป็น เป็นพัดยศนะครับ ด้านอีกหลังด้านหลังอีกฝั่งเป็นยันนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์ หนุมานนะครับ หนุมาน เป็นพระเนื้อดินนะครับ หนุมานหรือครุฑนี่นะครับนี่ครับพิมพ์นี้นะครับ ครุฑผงนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น หล่อโบราณสมเด็จโตนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับเป็นหล่อโบราณสมเด็จโตหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ เก่านะครับ หล่อโบราณสมเด็จโตนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ หมายเลขหกนะครับ ก็เป็น รูปหล่อโบราณสมเด็จโตเหมือนกันนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับนี่ครับตะไบหยาบๆนะครับด้านล่างนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับ ภาพเก่านะครับนี่ครับ ตามซอกตาม จะมีคล้ายๆคราบยางว่านนะครับด้านหลัง โรยแร่แล้วก็ มีคล้ายๆเป็นเม็ดอะไรนะครับด้านหลังครับ นะครับแร่หรือว่าเพชรหน้าทั่งนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับเป็นก้อนๆเม็ดใหญ่ๆนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อทองผสมนะครับหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ต่อไปหมายเลขเก้านะครับเป็น หลวงพ่อทานะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น หลวงปู่ทิมนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ หลังเป็นยันนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น กิ่งคอตะเคียนนะครับแต่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นพระกิ่งคองตะเคียนนะครับแต่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ยครับ ด้านข้างอาจจะเป็นรอยจานนะครับเนี่ยครับ อาจจะเป็นรอยจานครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จในผมไม่ทราบที่นะครับครับ ฝังพลอยนะครับ สมเด็จไม่ทราบที่นะครับฝังพลอยนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตานะครับเก่าสภาพหิ้งนะครับนี่ครับ หลังเป็นยันนะครับนี่ครับเป็นยันกระบองไขว้นะครับ เป็นยันกระบองไขว้นะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น งบน้ำอ้อยนะครับหลวงพ่อเนียมนะครับในชินตะกั่วนะครับ เป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำรุ่นปืนแตกนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นผงรูปเหมือนรุ่นปืนแตกนะครับ คมชัดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปีสองเก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองเก้านะครับพศลึกนะครับทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ครับสวยคมชัดนะครับ เลขสิบเจ็ดนะครับเป็น พระลือ พระลือนะครับ พระเปิมนะครับ เป็นพระเปิมเนื้อดินนะครับ ออกสีขาวๆนะครับ เป็นพระเปิมครับเนื้อดินเก่านะครับ มีรอยแตกนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็น เหรียญหล่อครับเหรียญหล่อเก่านะครับ ก็มีแต่ใบนะครับนี่ครับเป็นเหรียญหล่อเก่านะครับเป็นรูปพระพุทธนะครับ มีแต่ใบนะครับ เลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เงินวัดบางคลานนะครับออกสีคล้ายหน้านะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็น พ่อท่านคล้ายนะครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับ หลังเป็นนี่ครับเป็นรูปพระปิตาแล้วก็ปืนไขว้นะครับ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ สวยคมชัดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นนางพญานะครับ นี่ครับ มีแร่ลอยขึ้นมาเลยนะครับเป็นนางพญาเก่านะครับ แร่ลอยมาเลยนะครับลอยออกจากเนื้อพระนี่ครับ ยี่สิบสองนะครับเป็น นางพญาเหมือนกันนะครับอันนี้เนื้อออกสีแดงๆนะครับ นะครับ มีรอยตัดด้านข้างนะครับ ยี่สิบสามเป็นขุนแผนเนื้อผงนะครับ นี่ครับเป็นขุนแผนเนื้อผงนะครับ เป็นขุนแผนเนื้อผงนะครับ ยี่สิบสี่เป็น สมเด็จปกโพเลี่ยมเก่านะครับ สมเด็จปกโพนะครับเลี่ยมเก่าเนื้อผงนะครับเลี่ยมเก่านะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่เจียมนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่เจียมนะครับสุรินทร์นะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่เจียมนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญรูปหล่อโบราณหลวงพ่อกล่อมนะครับ หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับ สุราษฎร์นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเก่านะครับ เป็นพระปิดตาเก่าหลังแบบนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ ไปยี่สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตา เป็นปิดตาในชินตะกั่วเก่านะครับเนี่ยครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อมนนะครับเป็นสมเด็จนะครับ มีรอยบล็อกแตกมีรอยเนื้อเกินนะครับเนื้อวัดคลองสิบสองนะครับหลังยันนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อมนวัดคลองสิบสองนะครับ เก่าสวยนะครับ มีรอยบล็อกแตกมีรอยเนื้อเกินนะครับ สามสิบนะครับเป็น พระผงวัดพับนะครับนี่ครับ พิมพ์สมาธินะครับ เป็นพระวัดพับ พิมพ์สมาธินะครับองค์นี้มีหน้ามีตาเลยนะครับนี่ครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็น พระกำแพงเม็ดมันลื่นนะครับ กำแพงเม็ดมันลื่นเม็ดมะเคล็ดนะครับเนี่ยครับเป็นพระนดินนะครับ เป็นพระกุนะครับกำแพงเม็ดมะเคล็ดนะครับเป็นพระกรุนะครับ สามสิบสองนะครับเป็น รูปหล่อนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อมาวัดป่ามะม่วงครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวง พ่อมาวัดป่ามะม่วงครับนี่ครับ เก่านะครับนี่ครับ ไปหมายเลขสามสิบสามเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ โบราณหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สามสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นรูปงูนะครับ เป็นเหรียญหล่อรูปงูนะครับหลังเป็นพระปิดตาแล้วก็ภาษาจีนนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สามารถเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงสีขาวนะครับ สามสิบหกนะครับเป็นพระพรหมนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ หลังมีตรา ประทับนะครับนี่ครับ ตามหมึกครับ สามเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับเหรียญพศลึกนะครับ เหรียญปีสี่ศูนย์นะครับพศไม่ลึกนะครับพศคนละครับ ปีสี่ศูนย์นะครับ ต่อไปไม่สามแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยนะครับ ดอกโคดนะครับมีเลขเก้านะปีสามสี่รุ่นแรกนะครับ ต่อไปสามเก้านะครับเป็น พระลีลาหลวงพ่อกลวยนะครับหลังมีจานยันแล้วก็มี เขียนพศไว้นะครับ พ่อกลวยนะครับ สี่สิบนะครับเป็นพระประธานนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกลวยนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ